ห้ามด้วยสิเพคะ
คนละเกรด
กูสู้ทำใจ ให้เหมือนพระ
พระเข้าข่มไว้ก่อนพระองค์
ก็หวังชนะ พวกมาร
เอาคำพระเข้าข่มไว้ก่อน
กลับต้องมาถูก มันลุกลาน เหมือนคนพาล ปีนรั้ว ไอ้เปียงมิน ลิ้นชั่ว
เจ้าพี่
เออใจเย็นๆพระองค์
พระไทยเย็นนะเบคะ
พี่น้องกันนะพระเจ้าข้าพี่น้องกันนะ
เจ้าพี่ปิงมิน ยังไงแล้วก็พี่น้องกันนะ
กูไม่เคยกลัว สักนิด แต่สิ่งที่กลัวคือความผิด มันจะมาติด ถึงตัว ไอ้หมาเห่า ใบตองแหก
หยุดนะ
เจ้าพี่
มึงมัวแต่แซง มาเห่า พอเห่าตอบ มันเข้า จะทำให้เรา พลอยชั่ว
เป็นเรื่องใหญ่ไหมเนี่ยทำไม
เวลาเห่า มันเห่าชัด พอท้ากัด มันกลัว
กลัวไม่กลัว
เจ้าพี่
พระองค์
วันนี้ก็ต้องรู้กัน
อย่าทะเลาะกันนะพระองค์
อย่าเป็นเช่นนั้นกันเลยเพคะ
แล้วกูส่งดาบทำไมวะเนี่ย
พระไทยเย็นเถิดเพคะเจ้าพี่
กูจะดู ไว้เพชรต่างสีอย่างมึง ความคมของเหลี่ยมและกะลัด มันจะเทียบเท่ากูหรือไม่
ไอ้เปียงมิน คำก็เลือดต่างสี
ตายแล้ว
สองคำก็เลือดต่างสี วันนี้กูอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ใจเย็นๆนะพระองค์
เลือดมึงสีเดียวกูหรือเปล่า
เจ้าพี่
องค์หญิงระวังพี่ค่ะโอ้ยจะห้ามไม่อยู่แล้วล่ะ
ถึงเช่นไรแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะเพคะ น่ากลัว เจ้าพี่ปิงมิน
พี่น้องกันนะเนี่ย
เสด็จกลับไปเถิดเพคะ ไม่น่าเลย
เสียว
เจ้าพี่
โอ้ยพระองค์พระองค์หญิงรีบตามไป
เจ้าพี่ กลับมาก่อน
ห้ามได้